ผมเอนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง โควิด -19 แต่ว่าโควิด -19 เนี่ยที่มันดังอยู่ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการอันดับแรกคือผ้าหน้ากากอนามัยถูกไหมครับ หน้ากากอนามัยที่เราซื้อกันมาเนี่ยเรามั่นใจไหมครับว่ามันใช้ป้องกันได้เป็นมีแบบประสิทธิภาพมีประสิทธิผลจริงๆนะครับ อันเนี้ยพอดีว่าเพื่อนผมที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยซึ่งเป็นชาวจีนเลยเนี่ยเขา ให้วิธีมาแบบง่ายๆในการทดสอบหน้ากากอนามัยเพราะที่จีนก็ของปลอมเยอะมาก ตอนนี้ก็แพร่ระบาดในเมืองไทยก็เยอะมาก ฉะนั้นเราจะรู้ได้ยังไง เขาบอกให้ลองจากไฟแช็กเนี่ยครับทั่วไปเนี่ยที่เราอย่างเงี้ยถ้าเราใส่ปุ๊บแล้วเราเป่าเนี่ยมันดับเนี่ยคือใช้ไม่ได้ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาลองดู อันนี้คือที่แฟนผมนะเขาซื้อมาแถวย่านประตูน้ำแล้วกัน ไม่ต้องบอกว่าอยู่ตรงไหนเนาะเดี๋ยวนี้ระบาดเข้าห้างแล้วด้วยก็ตามทั่วไป อันนี้10 ชิ้นซื้อมา130นะครับ แม่ค้าบอก3ชั้นใช้ได้อย่างดีเลยอ่ะเรามาลองดูกันนะครับ ว่ามันใช้ได้ดีจริงไหมนะครับ อันนี้ปึ๊บ เนี่ย อุ้ยเป่าดับแล้วเห็นไหมเอาอีกที เป่าดับแล้วแสดงว่า เชื้อไวรัสเนี่ยหรือเวลาเราไอจามเนี่ยปุ๊บมันก็ทะลุออกมาเลยหรือถ้าเกิดเราเดินเหินเดินไปเนี่ยมันก็จะมีสิทธิ์ทะลุผ้าเข้ามาหาเราได้ เหมือนกันคราวนี้เราลองเปลี่ยนมาดูขององค์การเภสัชบ้านเราดูนะครับ อันนี้แกะจากกล่องเลยเนาะ กล่องประจำบ้านเนี้ยอันนี้โอ้โหซื้อมานานมากแล้วนะครับที่เป็นสีเขียวๆอย่างเงี้ยครับที่เราเห็นทั่วไปนะครับผลิตจากองค์การเภสัชซึ่งแบบนี้ในบ้านเราปลอมเยอะมากโคตรเยอะเลยเนาะเราจะรู้ได้ไงว่ามันมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลจริงๆนะครับทดสอบแบบนี้เหมือนกันอ่ะเราสีเขียวออกข้างนอก นะครับ ครับ ไม่ดับแสดงว่า มันป้องกัน เชื้อไวรัสเวลาเราไอจามเนี่ยได้ดีนะครับไม่สามารถออกไปได้นะครับแล้วก็จะมีอีกชนิดหนึ่งอันนี้เป็นของนำเข้ามาของอะโทมี่นะครับ อันเนี้ยมัน มีซีลเฉพาะส่วนด้วยป้องกันนะครับว่าการเอาของรีไซเคิลมาใช้นะครับอันนี้เราแกะได้ทรงมันเป็น V shape เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับสำหรับให้หายใจสะดวกได้ข่าวว่าอันเนี้ยกรอง5ชั้นนะครับแล้วก็สามารถกัน PM 2.5 ได้เดี๋ยวเรามาดูกัน เป่าจนเหนื่อยโอ้ยแว่นหลุดเลย อ่ะอันนี้ครับฝากเป็นทริคง่ายๆฝากเพื่อนๆนะครับไปลอง ทดสอบดูกันนะครับถ้าสาระนี้ดูแล้วมีประโยชน์ช่วยกดไลค์นะครับแล้วกดแชร์แบ่งเพื่อนๆกลุ่มอื่นๆเนี่ยให้เขาได้ลองทดสอบกันเพราะว่าสินค้าเนี่ยที่มีอยู่ในบ้านของคุณเนี่ยได้ลองดูว่ามันใช้ได้จริงๆหรือเปล่ากลัวจะใช้ไม่ได้จริงต่อให้เราป้องกันตัวแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวอันตรายนะครับ